ฮัลโหล สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่าคนที่เราแอบชอบแอบส่องอยู่เนี่ย เขามีความชอบหรือว่าเขามีความสนใจเราบ้างหรือเปล่านะคะ ก็เป็นคลิป Random นะคะ เพราะฉะนั้นดูได้ทุกคนนะคะ แล้วก็ตาม topic เลยคนที่เหมาะกับการดูหัวข้อนี้ก็คือคนที่กำลังมีคนที่ชอบอยู่ คือคุณมีคนในใจอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะแอบส่อง แอบชอบ แอบมองเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ว่าคนที่คุณแอบชอบแอบปลื้มอยู่ในตอนนี้เนี่ย เขาชอบคุณอยู่บ้างหรือเปล่านะคะ Main Energy 1ใบ Five of Pentacles นะคะ 5 เหรียญ คนที่คุณแอบชอบอยู่ในตอนนี้เขาชอบคุณบ้างหรือเปล่า สนใจคุณบ้างไหมคะ เขารู้ด้วยนะว่าคุณน่ะชอบหรือว่าคุณมีท่าทีสนใจหรือแอบส่องเขาอยู่นะคะ เขา เหมือนเป็นคนที่มีเซนส์อะคือรู้ได้ว่ามีคนชอบหรือว่ามีคนตามมีคนสนใจอะไรเงี้ยอาจจะชอบหรือว่าอาจจะได้ยินมาว่าเราเนี่ยไปถามถึงเขานะหรือว่าเราแอบไปตามสืบตามส่องอะไรเงี้ยคือเขารู้ความเคลื่อนไหวของเรานะคะ แต่เขาเนี่ยยังไม่ได้ take action หรือยังไม่ได้มี reaction อะไรนะคะ ถามว่าเขามีความสนใจเราไหมก็ต้องตอบตามตรงว่าเขามีความรู้สึกสนใจในตัวคุณนะคะ แล้วบางทีเนี่ยเขาก็แอบส่องกลับด้วยนะคะ แต่คนคนนี้ในตอนนี้สภาวะนี้แบบโมเมนต์นี้เลยนะคะ เขาอาจจะเพิ่งเจ็บมานะคะเพิ่ง เจ็บเพิ่งจบเพิ่งมีเรื่องอะไรที่ทำให้เขาเสียใจหรือว่าเสียความรู้สึกมากๆเกิดขึ้นมานะคะทำให้เขาเนี่ยมี ปมหรือมีความคิดในแง่ลบนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ เช่น กังวลเหลือเกินนะคะว่าถ้าสมมติว่าเขาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งเขาจะเสียใจไหม ถ้าเขาแบบ ได้มาให้ใจใครอีกสักคนหนึ่งเนี่ยเขาจะถูกทรยศหรือว่าหักหลังแบบเดิมอีกหรือเปล่านะคะ เขาจะ ผิดหวังเหมือนเดิมไหมอะไรอย่างเงี้ยความกลัวเนี่ยค่อนข้างที่จะมากนะคะ บางคนเนี่ยเขาแทบจะไม่มีความหวังเลยเกี่ยวกับในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะเจอมาเยอะจนรู้สึกว่าแบบรักดีๆมันอาจจะไม่มีแล้วแหละอะไรเงี้ยมันเลยกลายเป็นว่าเขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกสนใจในตัวคุณ แต่เขาก็กล้าๆกลัวๆในการที่จะมีความรู้สึกอะไรไปมากกว่านี้นะคะ ถามเลยนะคะว่า เขารู้สึกยังไงกับคุณคะ คนที่คุณชอบอยู่เขารู้สึก ยังไงกับคุณ แม้ว่าเขาเองจะมองว่าคุณเป็นคนที่น่าสนใจ แต่ก็อย่างที่บอกเขาเป็นคนที่มีกำแพงเยอะมากๆ แล้วก็เป็นคนที่มีความกลัวในเรื่องของความรัก ไม่ว่าจะแสดงออกหรือไม่แสดงออกก็ตาม แต่เขาเป็นคนที่มีกำแพงค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ ถึงแม้ว่าเขาจะมีความชอบหรือว่ามีความสนใจ เขาก็ยังอยากให้เราทั้งคู่เนี่ยลองเริ่มต้นคุยกันในเชิงของเพื่อนไปก่อนนะคะ เป็นอะไรที่มันไม่ได้หวือหวา เป็นอะไรที่แบบมันค่อยๆเป็นค่อยๆไป เป็นเพื่อนกัน ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่มีความกลัวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ บางคนเหมือนเป็นคนที่จะไม่เชื่อในเรื่องของความรักด้วยนะ ถ้าสมมติว่าคนที่เข้ามาดูในคลิปเนี้ยเรารู้สึกว่า energy เนี้ยมันตรงกับคุณนะซิอยากจะบอกว่าถ้าคุณอยากได้คนคนนี้จริงๆ คุณคงต้อง สู้หนักมากๆเลยค่ะ จะต้องใช้เวลานานสักพักหนึ่งเลยนะคะ กว่าจะทำให้เขาได้รู้หรือว่าได้เปิดใจหรือว่าได้เปลี่ยนใจได้มองความรักเป็นเรื่องที่มัน positive กว่านี้ เพราะว่าตอนนี้เขา มีมุมมองในด้านความรักเป็นด้านที่ลบมากๆนะ เขามองว่ามันดูเป็นเรื่องที่ ไม่จีรังยั่งยืนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่ามีเกิดขึ้นและอาจจะแบบหายไปได้ รู้สึกว่าบางทีการมีความรักมันอาจจะทำให้แบบเขาจะต้องมานั่งเสียใจเปล่าๆในตอนสุดท้ายอะไรอย่างเงี้ย บางทีคนนี้ก็เลยหันไปโฟกัสเรื่องของตัวเอง เรื่องการงานนะคะ เรื่อง ส่วนตัวของเขาซะเป็นส่วนใหญ่ ทำให้เขาอาจจะไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมากนัก เขาไม่ได้ปิดกั้นตัวเอง แต่เขาเป็นคนที่เข้าถึงยาก นะคะ ในเรื่องของความรัก ไพ่อยากบอกอะไรคะ เกี่ยวกับคนคนนี้ เกี่ยวกับคนคนนี้ที่คุณไปชอบ ไพ่อยากบอกอะไร เวลาที่เขาสนิทเนี่ย ถ้าทำให้เขาสนิทได้ขึ้นมานะ ก็จะเป็นคนที่พูดมากมากๆ ถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะมีความรู้สึกว่าไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเข้าไปพูดคุยแล้วเนี่ย จะคุยเรื่องอะไรดีนะคะ แต่ว่า อยากให้ลองแบบส่องๆดูว่าเขามีความชอบอะไรนะคะ แล้วก็คุยเรื่องนั้นๆนะที่เขาชอบนะคะ ถ้าสมมติว่าเรามีความสม่ำเสมอให้กับเขา แล้วเขาลดกำแพงมากกว่านี้ เขาก็จะเป็นคนที่พูดมากมากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะชวนคุยอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้น หรืออาจจะหมายถึง สมมติว่าได้เริ่มคุยแล้วเนี่ย การที่เขาเนี่ยคุยกับเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเป็นสัญญาณว่าเขาเองก็เริ่มลดในส่วนของกำแพงหัวใจของเขาลงแล้วนะคะ โอเค ไปต่อนะว่า แล้วคุณเนี่ยรู้สึกยังไงกับคนคนนี้คะ รู้แหละว่าชอบแต่ว่ารู้สึกอะไรอีกกับคนคนนี้ รู้สึกถูกชะตาจังเลยอะ ใช่ไหม รู้สึกถูกชะตากับคุณคนนี้จังเลย ถึงแม้ว่าบางครั้งบางทีเราอาจจะตกใจในตัวเองด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ย เราจะมาปิ๊งคนแบบนี้หรอ อะไรเงี้ย แต่ในความจริงก็คือใช่ <laughs> รู้ตัวอีกทีก็คือตามส่องเขาไม่หยุดไปแล้วนะคะ บางคนอาจจะเป็นคนที่คุณแบบรู้สึกว่า ก็อาจจะไม่ใช่สเปคเลย แต่ว่ามันมีอะไรแบบมาสะกิดใจอะไรเงี้ย ให้เรารู้สึกว่าเราชอบเนาะ ซึ่งคนคนนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาอาจจะเป็นคนที่มีคุณสมบัติ อะไรบางอย่างที่คุณอาจจะมองว่ามันเป็นในเรื่องของความมั่นคง เช่นเขาดูโตเป็นผู้ใหญ่ เขาดูมี mindset ที่ดี เขาดูเป็นคนมีความฝัน หรือว่าเขาดูเป็นคนที่มีความเก่งกาจอะไรบางอย่างบางเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยทำให้คุณมีความรู้สึกว่า บางอย่างของเขาอะมันดูมั่นคง แล้วตัวคุณก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชอบอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยสนใจ คนคนนี้นะคะ ลึกๆคุณมีความหวังอยู่นะคะว่า จะเป็นไปได้นะคะ บางคนเนี่ยที่เข้ามาดูในคลิปนี้เนี่ย คุณกำลังรอจังหวะนะคะในการที่จะจู่โจมเขาอยู่นะกำลังแบบรอดูอยู่อย่างเงียบๆนะคะว่าแบบช่วงไหนดีอะไรยังไงดี ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บข้อมูลน่ะเนาะก็เก็บข้อมูลไปนะคะ ถามว่าคุณมีความหวังไหมกับคนคนนี้คำตอบก็คือมีนะคะ เขาไม่ใช่ว่าจะไม่สนใจคุณเลยนะคะ เขาเองก็มีความสนใจอยู่ แต่เหมือนเขาเองก็ดูทำตัวไม่ถูกอะเหมือนยังเป็นคนงงๆกับตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะว่าจริงๆแล้วเขาควรที่จะแบบ แสดงออกไหมหรือว่าไม่ควรแสดงออก หรือควรจะทำยังไงเขาเองก็ดูงงอยู่นะคะ ดูซิ outcome นะคะสำหรับ random นี้ นะคนที่คุณชอบเนี่ยเขาชอบหรือเขา มีความรู้สึกอะไรกับคุณบ้างไหมนะคะ ความเข้าใจนะคะเป็นคีย์หลักเลยสำหรับความสัมพันธ์นี้ ถ้าสมมติคุณชอบเขาจริง คุณคงจะต้องทำความเข้าใจคนคนนี้ ให้มากนะคะ มันจะทำให้คุณได้ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณเข้าใจเขาอะมันจะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันดูราบรื่นมากยิ่งขึ้น หรือ ถ้าคุณแสดงออกว่าคุณพร้อมที่จะเข้าใจ เขาดูจะเปิดใจให้คุณเข้าหามากยิ่งขึ้นนะคะ ในทางกลับกัน ถ้าสมมติว่าเข้าไปแล้วก็ไปแบบไปเร่งรัด หรือว่าไปกดดันทำอะไรบางอย่างอะไรเงี้ย ผลลัพธ์อาจจะเป็นไปในอีกทางหนึ่งก็คืออาจจะแบบเตลิดหรืออาจจะหนีไปเลยก็ได้ เพราะว่าเขาดูเป็นคนที่ยังไม่พร้อมนะคะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์นี้นะคะ ถ้าเริ่มด้วยความเป็นเพื่อนแบบ เตาะไปเบาๆอะไรเงี้ยดูมีโอกาสนะ แต่ถ้าแบบจู่โจมเลยว่าเรารักเราชอบเธอ อันเนี้ย มีโอกาสนะคะในการที่เขาจะนิ่งเงียบไป เพราะฉะนั้นเริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนแล้วก็มิตรภาพดีๆ น่าจะดีกว่านะคะ เอาล่ะค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอขอบคุณสำหรับการ subscribe นะคะ การกดไลค์คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารักนะคะ รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน และเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ